รุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะพี่ผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในเป็นผ้าตัวแพงนะงานนะคะพี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะคะพี่แล้วก็ตรงบ่าเนี่ยจะแต่งลูกไม้แบบนี้นะคะพี่มีมีซับในตรงบ่าให้อย่างดีงานป้ายอย่างดีนะแล้วพี่ดูกระดุมนะคะพี่กระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดตรงนี้นะคะพี่แขนใหญ่ใส่สบายนะงานเป็นของสาวอวบนะคะพี่ด้านหลังนะคะพี่จะเป็นแบบนี้นะคะลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะคะตัวนี้ส่วนด้านหน้าเป็นงานปักแบบนี้นะคะพี่ปักสวยๆแบบนี้ให้อย่างดีเลยค่ะพี่รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้านะคะพี่สี่สิบแปดความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปนะคะพี่ใส่สวยนะเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่ผ้าดีมากๆและงานปักสวยๆเลยพิเศษให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะพี่เอาไปแค่สองสองเก้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวนี้ตรงนี้นะคะพี่เวลาพี่สั่งนะบอกรหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะพี่จำรหัสไว้ด้วยนะถ้าพี่รับสิ่งนี้นะคะพี่จะเป็นสีตัวนี้ขอเรียกสีเหลืองนะคะพี่จะเป็นสีเหลืองทองนะตัวนี้นะคะแม่ค้ามองเป็นสีเหลืองทองนะให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีส้มนะคะพี่เป็นสีส้มชานะพี่ตัวนี้นะคะมันไม่เข้มเท่าส้มอิฐขอเรียกส้มชานะคะพี่เอาไปแค่สองสองเก้านะคะพี่สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีดำนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีดำนะสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเขียวนะคะพี่เป็นเขียวมิ้นท์นะมันจะเป็นเขียวอมฟ้านะคะพี่ขอเรียกเขียวมิ้นท์นะให้พี่แค่สองสองเก้าลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆนะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้ค่ะจะเป็นสีขาวนะคะพี่ลินินผสมฝ้ายงานปักอย่างดีให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งนะคะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะรุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายงานปักให้อย่างดีนะคะพี่งานสวยมากๆตัวนี้ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีตัวนี้นะคะพี่จะขอเรียกสีเขียวมินนะคะพี่มันเป็นเขียวอมฟ้ารุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะพี่ผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในเป็นผ้าตัวแพงนะงานนะคะพี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะคะพี่แล้วก็ตรงบ่าเนี่ยจะแต่งลูกไม้แบบนี้นะคะพี่มีมีซับในตรงบ่าให้อย่างดีงานป้ายอย่างดีนะแล้วพี่ดูกระดุมนะคะพี่กระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดตรงนี้นะคะพี่แขนใหญ่ใส่สบายนะงานเป็นของสาวอวบนะคะพี่ด้านหลังนะคะพี่จะเป็นแบบนี้นะคะลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะคะตัวนี้ส่วนด้านหน้าเป็นงานปักแบบนี้นะคะพี่ปักสวยๆแบบนี้ให้อย่างดีเลยค่ะพี่ รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้านะคะพี่ สี่สิบแปด ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปนะคะ พี่ใส่สวยนะ เป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่ผ้าดีมากๆและงานปักสวยๆเลย พิเศษให้พี่แค่ สองสองเก้า เท่านั้นนะคะ พี่เอาไปแค่ สองสองเก้า ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวนี้ตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะ บอกรหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะ พี่จำรหัสไว้ด้วยนะ ถ้าพี่รับสิ่งนี้นะคะ พี่จะเป็นสีตัวนี้ขอเรียกสีเหลืองนะคะ พี่จะเป็นสีเหลืองทองนะตัวนี้นะคะแม่ค้ามองเป็นสีเหลืองทองนะ ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีส้มนะคะ พี่เป็นสีส้มชานะ พี่ตัวนี้นะคะ มันไม่เข้มเท่าส้มอิฐขอเรียกส้มชานะคะ พี่เอาไปแค่สองสองเก้านะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีดำนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเขียวนะคะ พี่เป็นเขียวมิ้นท์นะมันจะเป็นเขียวอมฟ้านะคะ พี่ขอเรียกเขียวมิ้นท์นะ ให้พี่แค่สองสองเก้าลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆนะพี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้ค่ะจะเป็นสีขาวนะคะ พี่ลินินผสมฝ้ายงานปักอย่างดีให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งนะคะ พี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ รุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายงานปักให้อย่างดีนะคะ พี่งานสวยมากๆตัวนี้ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีตัวนี้นะคะ พี่จะขอเรียกสีเขียวมินนะคะ พี่มันเป็นเขียวอมฟ้า